นู่นไง เห็นละ หัวแตก หัว โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ผมมาลงคนเดียวนะ มาเจอตี้ใครก็ไม่รู้ เหมือนจะมีคนลงด้วยว่ะ ทางนู้นเนาะ มีตี้หนึ่งนะทุกคน รีบยิงก่อน ล้มไปก่อนนะทุกคน ข้างหน้าผมมีอีกตัวนึง เดี๋ยว ขอฟาร์มของก่อน ปืนไม่มีทุกคน ปืนนี้ มันก็ได้แหละ แต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะในความคิดผมอะนี่อย่างเงี้ยดี สกา เอาตุ๊กตาก่อน ตุ๊กตาให้อะไรวะ เอาให้หมวก3ว่ะ ของดีนะทุกคน เกาะ2หมวก3เอ้ยข้างหน้ามีคน ไม่ตาย ไม่ใช่ไม่ตายนะ ไม่โดนเลย <laughs> เขาหลบอยู่นู้นนะ ชูแขนยิงว่ะ น็อกไป แตกไป2คนแล้วทุกคน แต่ว่าไม่ได้ซ้ำนะ ไม่รู้เขาชุบกันได้หรือเปล่า ตามไปเก็บงานก่อน ผมกลัวเพื่อนเขาจะอยู่ใกล้ๆอะดิ โดนเซอร์ไพรส์มานี่เขินเลยนะ อยู่ไหนวะ นี่อยู่บ้านข้างหน้าแน่เลย น่าจะอยู่บ้านข้างหน้า เหมือนเขาจะชุบกันได้แล้วว่ะทุกคน ลำบากแล้วผม อยู่บ้านนี้ชัวร์ เอ้ยยิง เดี๋ยว โอ้โห ตาย เอาไปหนึ่งละ หนีก่อนนะทุกคน เลือดไม่มีว่ะ เดี๋ยวต้อง ขอเติมเลือดแป๊บ ซ้ำ ไม่มีโอกาสซ้ำเลยอะ ยิงไปอะ 2-3 ตัว น่าจะชุบกันได้หมดเลย โอ้โห เพื่อนเก็บหมดเลยว่ะ โอ้โห เพื่อนเอาว่ะ ตามไปช่วยเพื่อนกัน เอ้า ยังเหลือ อยู่ข้างบน ข้างบนยังมีตัวนะ โอ้โห เรียบร้อย โอ้ย โอ้แย่เลย ผมนึกว่าเพื่อนผมเก็บหมดแล้วไง ต้องมาลุ้นเพื่อนนะเพื่อนเคลียร์ตี้นี้ได้แล้วไปชุบผมอะ ไม่งั้นจบแน่เลยเกมนี้ กลายเป็นเกมสั้นเลยเนี่ย <laughs> ยังไงเพื่อน สุดยอดเพื่อน ชุบผมด้วย นี่ทุกคนตอนนี้ก็ ให้เพื่อนมาชุบเรียบร้อย ต้องมานั่งเริ่มฟาร์มใหม่นะทุกคน ชุบมันก็ดีนะแต่ว่ามันไม่ได้ให้ของมาขนาดนั้นไงเราก็ต้องไปหาฟาร์มแล้ววันนี้ผมมาเล่น map แรกด้วยอ่ะมันเกมนี้มันมี2 map ใช่ไหม map ใหญ่กับ map เล็กอ่ะผมมาเล่น map ใหญ่อ่ะ map ใหญ่นี่เป็นอะไรที่ของเกลือมากเลยแต่ละบ้านอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยอ่ะ ต้องมานั่งเริ่มฟาร์มใหม่เหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะดีกว่าตายนั่งดูคนเล่นหมดทุกคน เรามันไม่อยากเล่นน้อยคอยนานนะ อยากเล่นนานๆคอยน้อยๆ เหมือนบนเรือจะยังไม่มีใครมาฟาร์มทุกคน เนี่ยตุ๊กตายังอยู่เลย นี่ของดีนะเนี่ย
Mark, Advanced Rifle Suppressor.
ไป เนี่ยตุ๊กตาอยู่ครบ2จุดเลย แต่ว่าไม่มีใครขึ้นมาบนเรือ อยู่ map เนี้ยผมจะพยายามไม่เล่น Shadow นะเพราะว่า map มันกว้างไง ผมว่าใช้พวกแบบระเบิดควันอะไรจะมีประโยชน์กว่า นี่ airdrop ป่ะทุกคน เดี๋ยว น่าจะยังไม่มีใครมาเอาเนี่ยผมว่า นั่นไงจริงด้วย มี RPG ว่ะแต่ผมไม่เล่นได้มีคนขับรถมา จะมาเอา airdrop อ่ะเด้ เปิดก่อนได้เปรียบนะ ได้เปรียบจริงเปล่าไม่รู้ ยิงไม่โดนเลย
Spot an enemy.
ไปไหนแล้ววะนี่ไง
Marking target location.
ยิงไม่โดนคนก็เอาให้โดนรถก็ได้วะโดนหัวไปดอก หลบกันหลบก่อน คนไม่ค่อยเจ็บนะแต่รถน่าจะพังละ ระเบิดไปก่อนเลย ทำอะไรของเขาโยนระเบิดควัน จะพยายามเอารถอีกคันเหรอ หามุมยิงก่อนนะทุกคน ไม่เห็นเนาะ ยิงไม่ได้ป้ายบัง เหมือนเพื่อนเราเบอร์2เขาจะน็อกไปแล้วนะ ไม่รู้น็อกตรงไหนด้วยเดี๋ยวผม ต้องไปดูอ่ะ นี่วิ่งมาแล้ว เจ็บ เจ็บเจ็บยิงไม่โดนเลยวะน็อกที เหมือนเขาจะมาคนเดียวนะคนเนี้ย ไม่มีเพื่อน เนี่ย เหมือนมาคนเดียวอ่ะ มาช่วยเพื่อนกัน เพื่อนโดนยิงแตกตรงนี้นะ เพื่อนเขามาโซโล่ไง ไม่มี snipe วะเล่น snipe ดีกว่า map นี้เล่น snipe สนุกนะทุกคนเพราะว่ามันไกลมันได้ใช้อะ มันไม่เหมือน map เล็กอะไอ map เล็กนี่คืออย่าไปเล่นเลย snipe โดนสเปรย์ระยะไกลก็แตกแล้ว map มันแคบ อันนี้คือได้ใช้แน่นอน เดี๋ยวรอดูเลยพยายามใช้ snipe snipe เกมนี้ยิงมันดีนะทุกคนถ้ายิงเป็นอะแบบเฮ้ยคน มาไงวะเนี่ย น่าจะเป็น bot นะพวกนี้ bot มันชอบมาเกิดแบบอยู่ดีก็เกิดข้างๆเราเลยเอ้ยเสียงรถทุกคน ข้างหน้าผม มีรถมาว่ะ นี่ไง น็อกโหยมองไม่เห็นนะเนี่ย ยิงไปก่อนยิงไปก่อนมองไม่เห็นยิงไปก่อนโดนก็ยิงไปก่อนนะ เกือบตายว่ะผม น่าจะตี้หนึ่งเลยว่ะตรงนั้นนะทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย เขาน่าจะน็อกไปประมาณ2คนนะ อัดรถกัน น็อกอีกคนนึง ยังไงเขาต้องดึงกันอะผมว่า ผมรีบดันดีกว่านะ ตายไปคนละ น่าจะอยู่ตรงข้างหลังรถนั่นแหละ น่าจะดึงกันอยู่ นี่ไง ตายไปคน น็อกไป น่าจะเหลือคนเดียวทุกคนตายไป2น็อกไปอีก1ละ นี่แหละคนเดียว เมาส์หลอนอะไรก็ผม อยู่ดีทัชมันก็ชอบหลอนอะเครื่องผมอะ อยู่หลังรถนี่แหละ นี่ครับโผล่ละ หมดตี้ โอ้ย เล่นทีเผลอนะพวกนี้ <laughs> ดีแล้วผมเห็นก่อนเนี่ย ถ้าเขามายิงหลังนี่ไม่รอดไม่มีดาบด้วยทุกคน ดาบนี้เหมือนจะทำอะไรไม่ได้จริงๆทำอะไรได้ทุกคนมัน ฟันหุ่นยนต์มานี่ฟัน 2-3 ทีแตกเลยอะ เก็บไว้ก็ อาจจะได้ใช้นะผมว่าถือไว้ก่อนดีกว่ามันเหมือนไม่เปลืองที่เก็บปืนด้วย มันก็แค่แบบเหมือนถืออาวุธตีอะ ฟันที999ทุกคนอย่างแรงอะ ถือไว้ก่อนได้ใช้ป่ะอีกเรื่องเฮ้ยหุ่นยนต์มาว่ะนี่ไง เดี๋ยวเจอเพิ่งพูดไปหยกๆก็มาดิครับ ก็มาดิหุ่นก็มาดิหุ่น ก็มาดิหุ่นอยู่ไหนวะ โดนปะน่ะโดนปะน่ะ โดนโดนโดน นี่ไง เป็นไง3 ทีแตกแล้วทุกคนน็อกคาเครื่องอะ <laughs> ตายคาหุ่นเลยวะ น่าจะมีอีกตี้หนึ่งมาทุกคนเดี๋ยวผมรีบไปซ้ำไอ้ตัวนี้ก่อน ไม่อยากให้เขานั่นนะ ขึ้นมาแล้วอ่ะ อุ้ย โอเคน็อกไปอีกหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่ง โอ้หลบมุมต้นไม้ว่ะ ซ้ำไม่ได้อะ เขาดึงกันแน่เลย ยิงกดมุม เอาไงดีวะผม เฮ้ยเราตายไปตัวโอเคหมด เรียบร้อย หมดไปอีกตี้นะทุกคน ของฟาร์มมาเยอะพอสมควรเลยเนี่ยตี้เนี้ยเนี่ย ยังไม่ทันได้เล่นสไนเลยว่ะ เจอแต่ระยะประชิดนะทุกคนโอ้ยของทอง3ชิ้นแล้วผมโอ้ยผมของทองทั้งตัวเลยดิ ของอย่างฟูอ่ะ บอกเลย กิฟทองหมดเลยอ่ะสไนด้วย คนนี้เขากดไลค์ผมเลยว่ะ เดี๋ยวไปชุบเพื่อนก่อนนะทุกคน เอ้า ไอ้เพื่อน2คนนั้นผมเห็นเขาอยู่ด้วยกันผมก็เลยปล่อยนันตายซะงั้น ผมไปเก็บเหรียญให้ไม่ทันแล้วนะเพราะว่าผมมันจะมาชุบคนนี้ไง ก็เดี๋ยวชุบคนนี้ไปก่อนแล้วกัน นี่มีคนเหมือนมีคนยิงมาจากไกลๆว่ะทุกคน นู่นไงเห็นละ หัวแตก หัวแตก <laughs> one shot one kill อ่ะโอ้ช็อตนี้ อย่างสวยอ่ะ2คน2หัว2คน2นัดนะมันเมื่อกี้ ใกล้จบแล้ว เหมือนเพื่อนเรามันจะเข้าไปบวกข้างในนู่นเลยว่ะผมว่ามันโล่งไปนะทางวิ่งอะ เพื่อนมันจะเอาให้ได้เลยว่ะ ผมตามไปดูเพื่อนก่อนแล้วกันนะ เพื่อนยังเอาอ่ะ โอ้แล้วเพื่อนก็ตายป่ะเนี่ย ไหวป่ะเพื่อน โอ้เรียบร้อย เพื่อนตายอีกรอบนะทุกคน บอกแล้วเขาอยู่กันเป็นตี้อ่ะวิ่งไปก็ ของไม่มีมันก็รอดยากดิ เหมือนวงจะอยู่ทางเราทุกคนไม่จำเป็นต้องวิ่งไปหาก็ได้นะเดี๋ยวให้เขาโผล่มาก็ได้ มันยังเหลืออีก 2-3 ตี้อ่ะ รออยู่แถวนี้ดีกว่า วงมันอยู่ข้างหลังผมอ่ะ วิ่งมาละ2คนว่ะ โอ้โหคูณ6ลืมปรับ คูณ6บางใส่สกาคุมยากว่ะไม่เหมือน MC โอ้โหไม่โดนเลยทุกคน นั่นอีกตีหนึ่งนั่นน่ะ นะอีกตีหนึ่ง โอ้โหไม่โดนเลยมีคนยิง จากระยะไกลๆว่ะ นี่แน่ โอ้โหคนนี้ยิงไม่โดน หลบไปแล้ว เหมือนเขาจะบวกกันอยู่อะ ผมแจมได้เนี่ย เข้าไปเสือกได้เนี่ยผม ข้างหน้าผม โอ้เขาน็อกไปแล้วด้วย เรียบร้อย ซ้ำไปก่อนนะ ซ้ำศพ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเขาชุบว่ะ โดนไปนัดหนึ่ง โดนไปอีกนัดหนึ่ง โดนไปอีกนัดหนึ่ง เอาไม่โดนละ โดนไปอีกนัดหนึ่ง ไม่น็อกสักทีวะ
สเปรย์ไปดิเฮ้ย
แม่งโดนเพื่อนด่าเลยทุกคน เรียบร้อย <laughs> เชื่อสเปรย์แต่แรกก็จบนะทุกคนไม่น่าเลย เพื่อนบ่นเลยเมื่อกี้ น่าเสียดายทุกคนอดได้ที่หนึ่ง แต่ก็สนุกดีนะทุกคนแมตช์นี้ ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ในการทำคลิปต่อไปทุกคน ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย